What is a noun? คำนามคืออะไร เราจะใช้นามยังไงได้บ้างนะ Hey, what's up guys? My name is Pol Satjayakorn and welcome back to this channel. In this particular lesson, we're going to be going through what a noun is, what are the types of noun, and how can you use nouns in your sentences. Also, please note that I've used this basic English textbook written by Doctor Supawat Pukcharoen as a teaching reference. So without further ado, let's dive right into our video. What is a noun? คำนามคืออะไร คำนามนะครับจะใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ต่างๆ ทีนี้คำนามนะครับมันจะถูกแบ่งออกมาเป็นสอง category หลักๆ ก็คือส่วนที่เป็นของ countable กับ uncountable noun สิ่งที่เป็น countable noun นะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถนับจำนวนได้ ส่วน uncountable noun นะครับก็เป็นนามที่ไม่สามารถนับจำนวนได้ เรามาดู countable noun กันก่อนนะครับ ใน countable noun นะครับมันก็จะแตกออกมาเป็นสาม section เล็กๆ อีก ก็จะมี หนึ่ง common noun สอง proper noun แล้วก็ สาม collective noun common noun นะครับก็คือพวกนามทั่วไปใช้เรียกสิ่งต่างๆ ทั่วไป โดยไม่ชี้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นคนหรือสิ่งไหน ตัวอย่างก็เช่น man woman city day month car movie book university restaurant ส่วน proper noun หรือว่านามเฉพาะนะครับ จะใช้เรียกสิ่งต่างๆ อย่างเจาะจง และเป็นชื่อเฉพาะที่ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอ เช่น John Susan Bangkok Honda แล้วก็ Harry Potter Collective noun นะครับก็จะเป็นนามตามหมวดหมู่ ใช้แสดงหมวดหมู่จะมักใช้กับ of บวก common noun ที่เป็นนามที่นับได้ เช่น an army of soldiers two pairs of shoes five groups of people มาถึงส่วนของ uncountable noun หรือว่านามที่นับไม่ได้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง mass noun สอง abstract noun mass noun นะครับก็จะใช้เรียกสิ่งต่างๆ ที่เป็นกลุ่มก้อนและนับไม่ได้ ตัวอย่างก็จะเช่น rice หรือว่าข้าวนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถนับจำนวนเม็ดข้าวได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบเนี้ยมันก็คงเสียเวลาแล้วก็แบบเสียแรงของเราเปล่าๆ เขาก็เลยเอามายำรวมกันกลายเป็น mass noun หรือว่า rice ที่หมายถึงปริมาณเม็ดข้าวแบบอาจจะเป็นข้าวหนึ่งกระสอบก็ได้ครับ ส่วน abstract noun หรือว่านามธรรม ก็จะเป็น noun ที่เราไม่สามารถจับต้องได้ ก็จะเป็นพวกความรู้สึกต่างๆ เช่น ความสุข happiness ความเศร้า sadness ความรัก love เป็นต้น พอเพื่อนๆเข้าใจแล้วว่า noun มันจะมี countable กับ uncountable noun นามที่นับได้กับ noun ที่นับไม่ได้ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเติม s หรือว่า es เข้าไปนะครับสำหรับส่วนที่เป็น plural ถ้าเกิดว่าเป็น singular เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเติม es หรือว่า s เข้าไป ตัวอย่างเช่น car car หมายความว่ารถจำนวน หนึ่ง คัน แต่ถ้าเกิดว่ามันมีรถหลายๆคัน สอง คัน สาม คัน สี่ คัน ห้า คัน เราก็จำเป็นที่จะต้องเติม s เข้าไป ส่วนในกรณีที่เราต้องเติม es เข้าไปนะครับ จริง ๆ แล้วมันก็มีแบบ trick เล็ก ๆ เช่น เราอาจจะสังเกตว่าคำนามที่ลงท้ายด้วย s o sh ch อะไรพวกเนี้ยครับ ก็จะต้องเติม es เข้าไป แต่ส่วนตัวสำหรับพลนะครับ คือพลรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรามานั่งแบบเจาะจงจำว่าแบบเออถ้าเกิดว่าเราเจอ noun ที่มีลงท้ายด้วยตัว s แล้วเราต้องมานั่งเติม es เพื่อจะได้ plural นะครับพลรู้สึกว่ามันแบบซับซ้อนเกินไป ก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆนะครับอ่านหนังสือบ่อยๆ มันจะเป็นการที่แบบค่อยๆ ซึมซับความรู้แล้วก็ grammar ได้ดีกว่าการที่เรามานั่งแบบท่องจำอัลกอริทึมอะไร plural noun ที่ต้องเติม es นะครับ ก็เช่น babies stories universities ก็ glasses โอเคครับ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าคำนามคืออะไรคำถามต่อไปคือเราจะใช้นามยังไงในประโยคของเรา การเรียบเรียง noun มาอยู่ในประโยคของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ สาม วิธีหลักๆ นามก็จะอาจจะเป็น subject ประธาน เป็นกรรม เป็น object หรือว่าเป็น possessive หรือว่าสิ่งที่แสดงความเป็นเจ้าของ ในกรณีที่เราใช้ noun เป็น subject หรือว่าประธานนะครับ เช่น John bought many books John เป็น subject แล้วก็เป็น noun ในกรณีที่มันเป็น object หรือว่ากรรมนะครับ เช่น John bought many books books เป็น object แล้วก็เป็น noun แทนที่จะเป็น John แล้วก็ possessive นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น possessive noun นะครับ เราจะต้องเติม apostrophe s apostrophe ก็คือไอตัวแบบลูกน้ำที่มันห้อยลงมาจากฟ้า เช่น the boy's pen อันเนี้ยกำลังสื่อความหมายว่ามันเป็นปากกาของเด็กคนนี้ โอเคครับ แล้วนั่นก็เป็นการสรุปว่า noun คืออะไร แล้วเราจะใช้ noun ยังไงได้บ้างนะครับ